สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะก็คลิปนี้นะเป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะใครจะเข้ามาหาคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นี้นะก็เป็นคลิป Pick A Card นะคะคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกชุดไพ่ได้ด้วยตัวเองนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะก็channel ของเราจะมีทั้งในเรื่องของความรักนะคะตามราศีด้วยตามลัคนานะคะแล้วก็มีชุด Pick A Card ให้เลือกด้วยนะคะก็แล้วแต่หัวข้อที่จะ บอกไปในแต่ละคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด4ชุดให้เลือกด้วยกันนะ1 2 3 4 1 2 3 4นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสามารถเลือกได้นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สัญลักษณ์ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะใช้สัญลักษณ์ในการตัดสินใจนะคะเราก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะอันนี้คือชุดที่1นะคะ ชุดที่2อันนี้นะคะชุดที่3แล้วก็ชุดที่4ทำใจให้สบายนะคะเลือกชุดที่เราชอบเลือกชุดที่เรารู้สึกมากที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ใครจะเข้ามาหาเรานะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบดูเกี่ยวกับความรักนะคะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะคะเราจะมีเป็นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไรนะคะประจำเดือน ตั้งแต่15มกราคมจนถึง15กุมภาพันธ์เนอะก็จะผ่านในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะเราก็จะได้รู้กันว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็คลิปนะคะที่จะตามมาด้วยนะคะก็คือ จะมีคลิปความรักตั้งแต่1กุมภาพันธ์จนถึง28กุมภาพันธ์เลยนะคะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะ ค่ะจนถึง28กุมภาเลยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นความรักของแต่ละราศีแล้วก็จับคู่กับทุกๆราศีเลยเผื่อถ้าเกิดว่าเรา คู่กับใครอยู่นะคะคือเป็นแฟนกับใครอยู่แล้วก็อยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะไหนแล้วก็รวมถึงเราแอบชอบเขาอยู่แล้วเรารู้ด้วยนะคะว่าเขาเกิดในราศีไหนก็สามารถดูได้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังเลือกไม่ได้หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะแล้วก็ทำสมาธินะคะพยายาม นิ่งๆแล้วก็ดูชุดที่เรารู้สึกมากที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่1นะหรือสัญลักษณ์อันนี้นะคะ Anemone Windflower Anticipation I feel like an arrow pulled back and ready to be launched into something big. Anemone นี่คือเป็นดอกไม้แห่งสายลมนะคะ Ten of Cups Queen of Cups Temperance Fool ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะที่เลือกชุดที่1เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยนะคะความรักเราเจอเรื่องที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีมาหรือว่ารู้สึก เสียใจนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเจออะไรที่มันทำให้เรา เจ็บช้ำน้ำใจอะนะคะที่ผ่านมานะแต่ว่าต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะคะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นสถานการณ์ความรักเนี่ยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเราอ่ะจะรู้สึกดีนะคะเหมือนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะบางครั้งเนี่ย เราเนี่ย ชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะคะแล้วก็มองว่าเฮ้ยเขามีความสุขเนี่ยเราก็ happy แต่ว่าจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเราทำเพื่อคนอื่นเราช่วยเหลือคนอื่นนะแต่เรากลับกลายมาเป็นเฮ้ยทุกข์ใจนะคะเอ๊ะทำไมไม่มีใครเข้าใจเราเลยนะคะบางทีเราจะมีความรู้สึกที่จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นตรงกันข้ามนะคะคือเราเนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกว่า ทำอะไรเนี่ยก็รู้สึก happy มีความสุขนะคะสามารถที่จะมองอะไรมันได้แบบสดชื่นสดใสเลยอะนะ แล้วก็คือมีอะไรเราก็รู้สึกแบ่งปันนะคะแล้วก็รู้สึกชอบใครเนี่ยก็สามารถที่จะให้เขาได้แบบ โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลยอะนะสำหรับคนโสดทั้งหลายนะคะแล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเขามาทำให้เราเนี่ยมีความ balance ในชีวิตมีความสมดุลในชีวิตถ้าเราอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ทางด้านขวาแล้วก็มันจะมีการแบบ mix คือ blend รวมกันนะคะแล้วก็กลายมาเป็นอะไรที่กลมกล่อมอะนะคะมาอยู่ตรงกลางอะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกได้นะถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วแล้วเราเนี่ยก็คอยให้กำลังใจเขานะคะหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะรักอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เข็ดในเรื่องของความรักอะแต่เราเนี่ยสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาได้นะคะทำให้เขารู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยกล้าที่จะรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเราคือต้องบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะคะ จากที่เรารู้สึกทุกข์ใจจากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ความรักเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไปดอกนี้นะมันเป็นดอกเกี่ยวกับดอกไม้แห่งสายลมนะคะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะโดนดึงไปด้วยลมที่พัดผ่านมาแต่เพื่อพร้อมที่จะก้าวสู่ข้างหน้านะคะก้าวไปสู่ความรักข้างหน้าน่ะนะคะ คำแนะนำนะคะ Love makes the difference. Love can make heal past hurts and provide a sense of security, self-worth and importance. คือเรื่องความรักเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยรักษาบาดแผลบาดเจ็บเก่าๆได้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเลยนะซึ่งตรงกันเลยนะคะว่าบางคนเจอความรักที่ไม่ค่อยโอเคหรือว่าเจอกับคนที่เราชอบอะนะคะหรือคนที่เข้ามาหาเราอะเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยความรักเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มต้นเลยนะคะแต่ว่าไพ่แนะนำบอกว่า ความรักนี่แหละจะช่วยรักษาเยียวยาความรักที่มันเคยบาดเจ็บอะ มาก่อนแล้วมันยังคงอยู่กับเราเนี่ยนะคะมันสามารถช่วยเยียวยาได้นะแล้วก็ คือความรักนี่แหละก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงทางจิตใจด้วยแล้วก็การที่รู้จักคุณค่าของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะมันเป็นการที่เราจะมอบนะคะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาอะนะคะแล้วพอเรามอบสิ่งดีๆให้กับเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีคุณค่านะกับสิ่งที่เราได้ให้ไปแล้วก็รวมถึงเราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ากับในสิ่งที่เราเป็นด้วยนะคะคือภูมิใจอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราแม่งก็ใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไพ่เนี่ยอยากไพ่แนะนำบอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจแล้วก็พอใจในแบบที่เราเป็นแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเราเองนะคะบางครั้งบางคราวเราอาจจะเจออะไรที่มันทำให้เรา เขาเรียกว่าเหมือนเจ็บช้ำบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดเราเอาในอดีตเนี่ยเอาเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย มากำหนดกฎเกณฑ์นะคะทำให้เราไม่กล้าที่จะรักในอนาคตเนี่ยมันก็ทำให้ ความรักของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามธรรมชาติเนอะเพราะความกลัวของเราในอดีตนะคะ นะมีโอกาสนะคะที่จะเป็นพัฒนาไปในระยะยาวด้วยสำหรับใครที่เจอคนที่เราชอบนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกชุดที่1เนี่ยเจอสิ่งดีๆนะคะเจอคนดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมีความสุขในเรื่องของความรักนะคะตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่2นะคะหรือว่าสัญลักษณ์อันนี้ มาดูกันนะคะว่าใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ Tube Rose Dangerous Pressure The secret of living The greatest fruitfulness and the greatest enjoyment from life is to live dangerously นะคะบางครั้งเนี่ย ความสนุกสนานในชีวิตมันก็คือการที่เราเนี่ยออกไปผจญภัยกล้านะคะที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ Tube Rose นี่ก็คือดอกซ่อนกลิ่นนั่นเองนะคะเพลงซ่อนกลิ่นปามี่ขึ้นมาเลยไหม <laughs> ค่ะ Knight of Wands Eight of Cups นะคะ King of Cups อ๋อ Shapeshifter Skill at navigating through different level of consciousness ability to see the potential in everything โอเคนะคะ สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกชุดที่2เนี่ยต้องบอกว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกมานะคะไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตในเรื่องของความรักแบบที่ เสี่ยงอะหรือว่าบางทีไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ comfort zone ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยที่เลือกชุดที่2เนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆจะมี comfort zone ของตัวเองคือ ระยะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยอ่ะมันจะมีเส้นแบ่งอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดก้าวออกไปเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะกลัวนะคะไม่กล้าที่จะออกจากจุดที่เรารู้สึกสบายใจนะคะเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเราไม่เจออะไรที่มันแปลกหรือว่าแตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีใครเข้ามาหาเราหรือเปล่าต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ มีโอกาสนะคะที่จะเป็นคนที่อยู่ห่างกันเป็นrelation คือเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์อะที่เป็นระยะทางไกลนะคะซึ่งคนคนนี้เขาจะมีเสน่ห์กับเรามากนะคะคือเราอาจจะรู้สึกนะคะถึงคนคนนี้จะรู้สึกชอบจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้อาจจะใช่คนที่เรารู้สึกด้วยแต่เราก็ไม่กล้าที่จะเผยใจไปเยอะกลัวที่จะเจ็บนะคะ ทีนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาขึ้นนะในเรื่องของความรู้สึกของเรานะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ากับสิ่ง energy เก่าๆเรารู้สึกว่าเราปลดปล่อยไปได้นะคะเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคนคนนี้เขามีใครแล้วหรือยังมีแฟนแล้วหรือยังนะคะมีคู่ชีวิตแล้วหรือยังอย่างเนี้ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลด้วยนะคะในการพิจารณาแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเดือนกุมภาเนี้ยบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไม่ค่อย ได้อย่างที่เราต้องการแต่ต้องบอกว่า ธรรมชาติเนี่ยเขาจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะคะถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ใช่ก็จะออกไปเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นเวลาที่เราอะได้ อาจจะได้ค้นพบอะว่าเฮ้ยคนคนนี้ตกลงว่าใช่ไหมเราจะรอเขาอีกดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะไม่รอแล้วนะคะมันจะได้คำตอบอะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็เหมือนกับเราอะจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนอะอาจจะเข้ามานะคะแล้วก็เราอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ได้ก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าบางคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยปลาบปลื้มนะคะบางคนรู้สึกโอ้ยอาจจะเคยได้คุยกันมาก่อนด้วยนะคะแล้วก็มีการพัฒนาด้วยก็มีเหมือนกันต้องบอกว่ามีหลายๆเคสเลยนะคะที่จะเกิดขึ้น ในชุดที่2นี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่เหมือนกันนั่นก็คือว่าเราจะต้องรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีสตินะคะมีสติในการที่จะ ใช้ชีวิตนะคะในเรื่องของความรักนะคะโดยเฉพาะในเดือนกุมภาเนี้ยนะคะใครที่เสียใจเราก็ต้องเอาหัวใจเรามาความรักเรามาอยู่กับตัวเองนะคะใครที่ได้ไปต่อก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องมีสติในการที่จะดำเนินชีวิตไปในเรื่องของความรักด้วยนะคะ สืบข้อมูลให้ดีนะอันนี้สำคัญนะคะ Listen with your heart. You are listening to what is being said to you, but need to listen with a loving heart นะคะ บางครั้งเนี่ยต้องใช้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือฟังอะเข้าไปในจิตใจของตัวเองว่าเราเนี่ยต้องการอะไร สิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ บางครั้งเราต้องการแต่เรากลัวนะคะ แล้วเราจะได้สิ่งที่ต้องการไหม บางครั้งชีวิตมันก็คือการเสี่ยงนะคะ ชีวิตมันคือการที่เรากล้าที่จะก้าวออกไปนะคะ แล้วได้หรือไม่ได้นั่นก็คือประสบการณ์ของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดหรือว่าอยู่กับสิ่งที่เราคิดอย่างเดียวอะนะคะ ไม่ได้ออกไปเผชิญความจริง หรือว่าไม่ได้กล้าที่จะลองนะคะ เราก็จะไม่ได้รับประสบการณ์นั้นนะ เพราะว่าเราอยู่กับความคิดของเราเอง แล้วก็อยู่กับความกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเดือนที่เราต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ลองทำตามสิ่งที่เราต้องการนะคะนะ ลองกล้าที่จะก้าวออกไป ถ้าเกิดเสียใจเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยมันคือประสบการณ์ของเรานะคะ มันคือจุดที่เรา เข้าใจชีวิตได้มากขึ้นในเรื่องของความรัก แล้วเราก็จะเข้าใกล้กับคนที่ใช่มากขึ้นเนาะนะคะ มีสิทธิ์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเขาจะหาคนที่เหมือนกับดีไปเรื่อยๆอ่ะ คือยังไม่แน่ใจอ่ะ ยังไม่มั่นคงนะคะ ต้องค่อยๆดูไปนะสำหรับใครที่มีคุยกันไว้แล้วเนี่ย ก็ ยังดูกันไปอยู่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ มีคนดีๆเข้ามาหานะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีความสุขในเรื่องของความรักตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ ต่อมานะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่3นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์อันนี้นะเรามาดูกันนะคะ ใครจะเข้ามาหานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ Iris Rainbows and Messages นะคะ When it rains look for rainbows when it's dark look for stars นะคะ ให้เรามีความหวังอยู่เสมอนะคะ ดอก Iris เนี่ยก็คือเป็นดอกที่มีตำนานนะคะ เกี่ยวกับเทพเจ้ากรีกด้วยนะคะ เขาก็เป็น สิ่งที่เหมือนกับส่ง message อะนะคะ ผ่านมายังสายรุ้งนะคะ เพื่อที่จะบอกเราว่าอย่าหมดความหวังนะ ให้ยังมีความหวังอยู่นะคะ Three of Coins Seven of Cups The Fool King โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่3เนี่ยต้องบอกว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บางคนมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอ้ยคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เขาเข้ามาอยู่แล้ว แล้วเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันไปอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ หรือว่าเรายังรู้สึกว่าสนุกนะคะ มีความสุขอะกับการที่เรายังไม่เลือกใครอะนะคะ แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เราแบบ จินตนาการสิ่งที่เราคิดเนี่ย สบายใจกว่ากับการที่เราอยู่กับความเป็นจริงนะคะ เพื่อนๆบางคนคิดอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยใครที่มีความรู้สึกว่าไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยให้เรามีความหวังนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคือเหมือนฝนตกอะนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะเอริสบอกว่าคือถ้าเราฝนตกเราก็หาเรนโบว์เนอะแล้วก็หาสายรุ้งนะคะ หลังฝนตกก็ย่อม มีสิ่งสวยงามรอเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในถัดจากเดือนกุมภาพันธ์ไปเนี้ยจะมีอะไรใหม่ๆเริ่มต้นขึ้นด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจนะว่าเราจะไปกับใครนะคะชัดเจนขึ้นนะเดือนมีนาคมเนี้ย แต่ทีเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนเราอะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ พยายามที่จะแบบเป็นผู้นำอะนำความคิดตัดสินใจนะคะ พยายามที่จะ เอ๊ะ เราไม่อยากตัดสินใจผิดนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ก็ต้องบอกว่าอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามานะ มีโอกาสมีคนเข้ามา แต่เราก็ยังรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจกับใครสักคนหนึ่งเลยนะคะ ยังรู้สึกเอ้ย เราโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่เราเป็นดีกว่า สิ่งที่เราทำอยู่ดีกว่านะคะ อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ บางคนก็มีโอกาสที่มาจากเพื่อนร่วมงานก็มีนะคะ เขารู้สึกชอบเราอะแต่ว่าเราก็ยัง เฉยๆอะคือยังมีตัวเลือกอะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นักนะคะ นอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วอะสำหรับ น้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นที่เรียนนะคะ สถานที่ที่เราเรียนก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังไปเนาะ บางครั้งถ้าเกิดเราเจอสิ่งที่มืดน่ะก็ให้ค้นหานะคะ ดวงดาวนะคะ ให้เรามีความหวังอยู่เสมอนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้บอกอย่างนี้นะคะ มีความหวังอยู่เสมอนะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะคะ แม้ว่าเดือนกุมภาเนี้ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถัดจากเนี้ยมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ คนที่เข้ามามีโอกาสที่เป็น ที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ หรือว่าคนที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย อย่างที่บอกไปเลยนะคะ คำแนะนำนะคะ ask for help what it is you really need help with be willing to allow yourself the support you need นะคะ บางทีเราต้องการความช่วยเหลือนะ จากคนรอบๆข้างนะคะ บางครั้งบางทีเราเก็บไว้กับตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ก็คิดอยู่คนเดียวนะคะ บางทีเราลองถามคนที่เราไว้ใจได้นะคะ ถามคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเราหรือว่าพี่น้องนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ลองถามเพื่อนๆดูนะคะ ถามพี่คือถามอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะที่เราสนิทใจนะคะ ที่เราสบายใจรู้ว่าเขาแบบสามารถที่จะให้คำปรึกษาเราได้เนี่ย เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือเขาได้นะคะ บางทีเราคิดคนเดียวเราพยายามที่จะ control ทุกอย่างไปเนี่ย มันก็จะทำให้แบบเหมือนเครียดกังวลนะคะ แล้วก็เหมือนกับมองหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ มีคนเข้ามาหลายคนหรือว่าเราเองอาจจะเป็น choice ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่แต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเอาชัวร์ๆเนี่ยต้องมาดูในเรื่องของ เขาเรียกว่า personal reading นะคะ ก็คือเป็นดูดวงส่วนตัวกันไปนะคะ แต่ละเคสนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย ขอความช่วยเหลือได้นะคะ ลองให้ขอกำลังใจอะนะคะ ขอคำปรึกษาจากคนรอบๆข้างเรานะคะ อาจจะยังสับสนอยู่นะ กับหลายๆเรื่องกับในเรื่องของความรักนะคะ ว่าเอ๊ะจะยังไงดีอะไรยังไงดี แต่หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นนะ เราจะสบายขึ้น เราจะรู้ว่าจะไปในทิศทางไหน เราจะพร้อมที่จะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มีโอกาสนะคะที่มีคนเข้ามานะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะที่เลือกชุดที่ 4 นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์อันนี้ มาดูกันนะคะ ใครจะเข้ามาหานะในเดือนกุมภาพันธ์ Esther's elegance and patience nature does not hurry yet everything is accomplished นะคะ คือเป็นดอกไม้เนาะพืชแห่งดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ หรือว่าดอกแอสเตอร์นะซึ่ง ดอกเนี้ย คนสมัยโบราณอ่ะเขาเชื่อว่าจะมีพลังวิเศษนะคะ ที่สามารถช่วยคุ้มครองจากซาตานหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีได้ด้วยนะคะนะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ Six of Swords Four of Swords Two of Pentacles Prince Romantic Charm and Potential for Power นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกชุดที่ 4 นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความรักที่เกี่ยวข้องกับความคิดเนี่ยค่อนข้างเยอะ คือเราต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจนะคะ อย่างที่บอกไปว่าดอกแอสเตอร์เนี่ยคือเป็นการที่เหมือนคุ้มครองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนถ้าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจะออกและออกจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ พร้อมที่จะเผชิญหน้าสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี้ยนะคะ มันไม่โอเคนะคะ แล้วก็เรานะคะพร้อมที่จะออกจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ไปนอกจากหาสถานการณ์ใหม่แล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะกลับไปยังสิ่งเก่าๆคนเก่าๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่เรารู้สึกสบายใจนะ แต่มันจะเป็นการกลับไปที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้มีการโต้เถียงกันนะคะ หรือว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครมีปัญหากับคนเก่าๆมา การกลับไปครั้งนี้นะคะ จะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องปะทะอารมณ์กันอะแต่มันจะเป็นการค่อยๆคุย คือเป็นเหมือนพักรบนะคะ แล้วก็ค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆเคลียร์กันนะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาจะมีความเป็นโรแมนติกนะ แล้วก็เป็นคนที่ มีพลังอะในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะแต่สำหรับใครที่กลับไปหาคนเดิมนะก็ต้องบอกว่าต้องใช้ความ balance นะคะต้องค่อยๆคุยกันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบทะเลาะกันก็ตามนะคะแต่มันต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยกันนะมันจะค่อนข้างไปในทิศทางที่สบายใจกับเราแล้วก็เขามากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยอะไรที่เราไม่ดีเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจะมี สิ่งที่เขาปกป้องเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ดีจะไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราได้แล้วก็เป็นพลังงานที่เราพร้อมที่จะสละนะคะแล้วก็เหมือนจากสิ่งที่ไม่ดีอ่ะพร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วอ่ะนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่4นะคะเพียงแต่ว่าพอพ้นจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ balance นะคะแล้วก็เกี่ยวกับความรู้สึกกับสิ่งที่เราเจอต่างๆให้มันมีความแบบอยู่ตรงกลางอะนะคะอย่าซ้ายสุดอย่าขวาสุดอะมันจะทำให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นนะคะ บางคนถ้าเกิดมีปัญหาก็เป็นช่วงพักรบนะคะ <laughs> เป็นช่วงที่แบบเราก็สบายใจบางคนก็อาจจะมีการพักผ่อนเกิดขึ้นด้วยนะคะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะบางคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะอะไรมากนักนะคะ มีคนเข้ามาก็ขอคิดดูก่อนนะคะยังไม่ได้แบบว่าเผลอใจหรือว่าพร้อมที่จะให้ใครเต็มที่นะในเดือนกุมภาพันธ์นี้คือเหมือนกับเราก็อยากจะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็อยากจะใช้ความคิดนะคะว่าตรึกตรองกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่เราจะไปในอนาคตว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะคะ ดูคำแนะนำกันนะ Love who you are. You are a divine and wonderful person deserving all of the wonderful things that life has to offer นะคะคือเนี่ยไพ่ก็บอกเลยนะคะว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่ดีนะคะขอให้รักในสิ่งที่เราเป็นนะคะแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะคะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจในตัวเองนะคะหรือว่าเอ้ยทำไมไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นทำไมความรักดีๆไม่เกิดขึ้นกับเราสักทีนะคะแต่ว่า อยากจะให้เราอดทนนะคะเนี่ยอดทนแล้วก็อยู่อย่างสง่างามนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะขับเคลื่อนออกไปจากเราด้วยนะคะ นะถ้าเกิดว่าใครที่มีคนออกจากชีวิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าธรรมชาติเขาจัดสรรให้เราได้เจอสิ่งที่ดีนะอันไหนที่ไม่ดีเขาก็จะมาช่วยแบบชะล้างสิ่งนั้นออกไปนะคะขอให้เราเนี่ยมั่นใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะเขาจะเลือกในสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับเรานะคะกำลังมีสิ่งดีๆที่รอเราอยู่นะคะบางคนก็จะมีคนเข้ามาอย่างที่บอกว่าเป็น prince เลยนะคะเป็นคนที่โรแมนติกนะก็ต้องใช้เวลานะคะในการพูดคุยในการที่จะแบบค่อยๆ ทำความรู้จักกันไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะในเดือนนี้นะคะก็ตาม flow with the flow ไปนะคะเนี่ยตามน้ำไปนะคะอะไรไม่ดีก็ออกมาซะนะคะเพื่อตัวเราเองนะคะเห็นคุณค่าตัวเราเองเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรานะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยคืออะไรที่ไม่ดีเราก็จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับเราหรือคนไม่ดีเราก็จะไม่ยอมให้เขาเข้ามานะคะก็เป็นกำลังใจให้นะกับ เพื่อนๆที่เลือกชุดที่ 4 นี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ มีคนดีๆเข้ามานะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องเลยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ